วันที่สองของการทำงานค่ะ ดูซิวันนี้จะมีอะไรบ้าง โอเค ต้องกั้นหน่อยมันร้อน
เช้าหาไข่พะโล้ไม่เจอ
ไม่ได้ค้นในตู้เย็นใช่ไหม
ใช่ ก็เลยกินแกงจืด
แกงจืดเต้าหู้
เต้าหู้
ง่ายดี ต้องสวมหน้ากากแบบเดิมค่ะ ในระหว่างนี้ดูเมกะฆ่าเวลาไปก่อนค่ะ อ่ะ ขูดเข้าไป <laughs> ผ่านไป3 ชั่วโมง โอเคค่ะ ได้เวลากลับบ้านแต่อาจจะไปแวะซื้ออะไรสักหน่อยหนึ่งเนาะที่ตลาดวอลมาร์ทค่ะ แวะซื้อของเล่นนะป่ะ
อะไรคือของเล่น
อันนี้ นี่ชอบมากเลย ตั้งแต่แปะไปจนกระทั่งกลับมา ยังอยู่แบบนี้เลยไม่หลุดเลยอ่ะ แต่เล็บมันยาวขึ้นนะ ดูรู้เลยใช่ไหม เดี๋ยวไปซื้อมาแปะใหม่ สวยเนาะ ชอบไหม <laughs> เดี๋ยวไปหาใหม่ อยากได้สีดำ เดี๋ยวไปดูด้วยกัน รู้ไหมว่าไปไหน ไปร้านของลุงไปร้านพานิล่า
แล้วกาแฟเย็น
ไปเอากาแฟ
Okay, can I have a large cup of iced coffee, please?
ของฟรีของฟรี
Yes. That's all I need.
ลูกพีชดูแปลกดีเนาะ แต่ว่าอร่อยนะ อันนี้ก็คือพีชเหมือนกันแต่ว่าชอบแบบนี้ ต้องมามุมนี้ เอ้ย garlic salt ไม่มีอ่ะ ตั้งใจมามุมนี้เลยหา garlic salt เจอแล้วอันนี้แหละ ใช่ไหม ไม่ใช่ จะมาดู เล็บนะ อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ ถ้าจำไม่ผิดนะต้องเป็นตรงนี้แน่นอนแหละ เจอแล้วแบบนี้ มันราคา6 เหรียญ ไม่มีสีดำอ่ะ จะเอาสีอะไรดี อ๋อ นี่เป็นสีดำ เอานี้แล้วกัน ราคาเท่าไหร่เนี่ยไม่รู้
Or something like that. I'll leave it here.
Let me see.
เอ้า <laughs> ไปเดินอ้อมตรงนี้ เดี๋ยวไปดูที่บ้านกันว่า วันนี้หมดไปเท่าไหร่ สงสัยออกซื้อทุกวันเลยแง่เลยเนี่ย แล้วบ้านของเรา Home Sweet Home เมื่อวานซื้อของไป 16 อย่างนะ มันหมดไปประมาณ 1,300 แต่วันนี้ซื้อของ 10 อย่างดูแล้วไม่มีอะไรเลย หมดไป 1,500 พวกนี้เป็นของที่ซื้อมาวันนี้ดูสิ มันไม่มีอะไรเลยเห็นไหม ทั้งหมด 10 อย่างนะ ออกมาเป็นเงินขนาดนี้ 42.92 คิดเป็นเงินไทยแล้วก็ประมาณ 1,500 ค่ะ สงสัยแม้เมื่อวานซื้อไข่มาแล้ว ซื้ออันนี้มา 12 ลูก 4 เหรียญ25 แต่อันเนี้ยมัน 18 ลูก 4 เหรียญ25 ลุงบอกเจ็บใจต้องไปซื้อแบบนี้มาใหม่ ราคาเท่ากัน แต่ว่า 18 ลูกกับ 12 ลูกอ่ะ เจ้าแบบไหนล่ะ หยิบพีชก่อนลูกแดงๆ เอ๊ะพีชนี่เท่าไหร่อ่ะ พีช4เหรียญ88 4เหรียญ88 เซนต์4ลูก ลูกละเหรียญกว่านะจ๊ะเนี่ย ลองกินดูล้างก่อน อร่อยจริงๆอ่ะ หวานมากเลย โอเค เดี๋ยวกินต่อแล้วค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้จบแค่นี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย